ยิ่งนะคะ ประธานในการจัดกิจกรรมได้ขึ้นมารับการกล่าวรายงานขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางบารมีวันชนะ ผู้รับผิดชอบกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พร้อมด้วยคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านด่านชัยพัฒนา ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันปีใหม่ขึ้น ในวันที่ สอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชน สอง ส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต สติปัญญาอารมณ์ของเด็กให้ดียิ่งขึ้น สาม ส่งเสริมให้เด็กมีระเบียบวินัย มีความสามัคคี มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบต่อสิทธิและหน้าที่ของตนเอง มีจิตสำนึกที่จะรับใช้สังคมและประเทศชาติ สี่ ส่งเสริมให้เด็กได้มีโอกาสแสดงความสามารถของตนเอง ให้โอวาทแก่นักเรียน อ่านคำขวัญวันเด็กจากท่านนายกรัฐมนตรี ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้ปกครอง นักเรียนทุกคน กรรมการสถานศึกษา และผู้มีเกียรติที่รักที่เคารพทุกท่านนะครับ แล้วก็ผมนายกิติยอดยิ่งผู้อำนวยการโรงเรียนด่านชัยพัฒนา มีความดีใจนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีกิจกรรมปีใหม่ขึ้น ในวันนี้คือวันที่สองมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมด้านการแสดงออกการพัฒนาการของเด็ก ในแต่ละปี เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีอันดี ระหว่างบ้านกับโรงเรียนและชุมชน ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนของเรา ซึ่งในวันนี้นั้น มีผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรมด้วยกันหลายฝ่าย ทั้งผู้ปกครองนักเรียน ทั้งศิษย์เก่า และผู้มีอุปการะคุณอีกหลายๆท่าน ที่ให้ความอนุเคราะห์ ทั้งขนมอาหาร ทุนการศึกษา ซ่อมแซมอาคารเรียนปูกระเบื้องห้องสมุด ให้กับทางเรียนของเรา วันนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้ความกับ ที่ให้ความอนุเคราะห์กับโรงเรียนของเรา
เอาละค่ะ
นะครับชุดป สอง นะครับพร้อมนะครับนักแสดงเรา
สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับเด็กๆที่จะทำการแสดงทุกชั้นเรียนให้เตรียมเพลงของตัวเอง
เจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บ ไม่ตี
ไม่ตีนะ
หยิกเอา ล้อเล่นนะคะ ล้อเล่นล้อเล่น
ก็
วัยนี้นะคะวันที่หกกับวันที่เจ็ดคือกิจกรรมสวดมนต์หมู่ทำนองสารพันยะนะคะเราจะไปแข่งขันระดับประเทศอีกแล้ว
ระดับประเทศนะไม่ธรรมดานะ
ใช่ไม่ธรรมดานะคะ
ที่หนึ่งของจังหวัดไปแล้วจังหวัดไปแล้วนะตอนนี้จะเข้าแข่ง
ของจังหวัดเราแล้วเราจะไปแล้วจะไปแจ้งความจำนงว่าจะขอไปด้วยยินดีค่ะไปให้กำลังใจกัน
ครับไปให้กำลังใจนะที่สุพรรณนะอากาศจะหนาวไหมไม่รู้อากาศเนี่ย
ค่ะสุพรรณ นะ
เนี่ย
ปสามมาในชุดการแสดงจิโกนำเข้านำเข้าจากไหนนี่ยังสงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์ตอนท้ายว่านำเข้าจากไหนอ่ะเดี๋ยวนะคะเพื่อให้เด็กๆได้เตรียมเตรียมตัว
จิกโกด
ที่จะแสดง ได้ถูกลำดับคิวนะคะเดี๋ยวขอประกาศ ชุดการแสดงเรียงลำดับก่อนว่าชุดไหนก่อนนะคะ อ่าตอนนี้จิโกนำเข้าชั้นปสามจะทำการแสดงและลำดับต่อไป การแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองไม่กล้าบอกครูว่าอย่างนั้นนะคะและ ชุดที่สามคือคนบ้านเดียวกัน
อนุบาลหนึ่งราวกระทบไม้นะครับ
ชั้นอ ละค่ะใช่ของชั้นป
หกนะครับปหกนะครับต่อไป
ปหก ชุดที่แปด
ชุดที่แปด Amazing อีสานนะครับ
ชั้นปห้า
ชั้นป ห้า นะครับชั้นป
อ่า
ห้า ต่อไป
เซิร์ฟสวิง
เซิร์ฟสวิง มีรวมเลยนะเป็นป
อ๋อรวมรวมทุกภาคเลยนะคะมีเซิร์ฟสวิง
เป็นป
ชั้นป
หนึ่ง
ปปนา
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดป สาม นะครับชุดนี้ให้ชื่อชุดจิโกนำเข้านะครับป สาม นะครับ ครับพวงมาลัยซื้อได้แล้วนะครับด้านนี้นะครับพวงละสิบบาทนะครับ
สิบบาทนะคะพวงมาลัยพวงเล็กพวงใหญ่หนึ่งร้อยบาทเตรียมซื้อเตรียมหาพวงมาลัยเลย โอ้
กางเกงยีนก็ made in จีนแดง
เอาขยบเข้าไป
แพง made in กัมพูชา ใส่คอนเวิร์สของอเมริกา ของนำเข้ามาทางนั้น เป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนต้องขอเขาลองถูกปราณอุดหนุนแต่ของแท้ทางนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่นะ เรียนจบจากนอกและนอกเขตเทศบาลแล้วก็มาทำงานที่เมืองกทม ไม่หล่อและไม่รวยพอให้มาแค่นี้แต่ก็เต็มดีกรีความเป็นคนดีพอทำงานหนักแล้วก็ได้ตังค์น้อยเงินขาดมือใช้สอยเลยไม่ค่อยรูปหล่อถึงหัวใจไม่สตรอเบอรี่หนุ่มมือสองอย่างนี้สวัสดีไม่พอเดินเชิดหน้าถึงใครเขาว่าไม่มียี่ห้อ กางเกงยีนก็ made in จีนแดงเสื้อตัวแพง made in กัมพูชาใส่คอนเวิร์ตของอเมริกาของนำเข้ามาทางนั้นเป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนต้องขอเขาลองถูกปราณอุดหนุนแต่ของแท้ทางนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่นะ แต่จีบสาวไหนละก็ไม่โอสักครั้งไม่รักคนดีบ้างละก็ให้มันรู้ไปอุตส่าห์เดินทางและข้ามชั้นแบ่งเขตรัฐจากเมืองต่างจังหวัดและยังไม่ได้รักใครถึงหัวใจละไม่สตรอเบอรี่หนุ่มมือสองอย่างนี้ใครจะมาสนใจทำงานหนักแล้วก็ได้ตังค์น้อยเงินขาดมือใจสอยและจะให้ทำไงและไม่พอที่โกนำเข้าต้องขออภัย
โลที่สอง โลที่สองสาม โลโลที่สอง โลที่สอง
พวงมาลัยนะคะเตรียมซื้อหาเลย
โลที่สองสามสี่ โลที่สองสาม โลที่สองโล โลที่สองสามสี่
กางเกงยีนก็ made in จีนแดงเสื้อตัวแพง made in กัมพูชาใส่คอนเวิร์ตของอเมริกาของนำเข้ามาทางนั้นเป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนต้องขอเขาลองถูกร้านอุดหนุนแต่ของแท้ทางนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่นะ
ปรบมือให้กำลังใจผู้ทำการแสดงทุกท่าน
เด็กชายรุ่งโรจน์ปทุมมาครับ
รุ่งโรจน์ปทุมมัง ลูกใครหลานใครที่ต้องบอกชื่อเพราะว่ามีเสียงจากผู้ปกครองบอกว่ามันแต่งตัวขึ้นเวทีมันสวยมันหล่อจำไม่ได้จำลูกจำหลานไม่ได้ให้บอกชื่อหน่อยเขาว่างั้นนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชัยทัศน์บุญสนองครับ สวัสดีครับผมชื่อ
ครับใครจะคล้องเชิญได้เลยนะครับเชิญเลยคล้องนะครับ
เดินดุลจุฬาใจสงครับ
ไปลูกไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเกียรติศักดิ์ใจรัตน์
ด้านหน้าไปด้านหน้านะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิรายุทธแดงสีดา
ไปด้านหน้าด้านหน้าไป ไปด้านหน้าเลยนักแสดงเรา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายไมที่ใจใจกันครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์วสุธร
เข้าไปเลย ครับ
จับไว้ด้วยนะเดี๋ยวพวงมาลัยหนักจะหล่นลงไปจับไว้ด้วย
นะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว นำของได้เลยนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านครับพวงมาลัยมีขาย
เอ๊ะปีนี้เรามีนับพวงมาลัยไหมฮึ
ไม่มี
ไม่มีนะโอ้ยเสียดายแม่น่าจะนับพวงมาลัย
ไม่มี ไม่มี คือคล้องแล้วคล้องเลยนะครับ เอาละครับพวงมาลัยเรายังมีนะครับยังไม่หมด
ยังไม่หมดค่ะซื้อเลือกซื้อเลือกหาเลย
ยังไม่หมด นะครับสิบบาทเหมือนเดิม
ค่ะใช่
ของของของจะขึ้นของยังลงเราสิบบาทเหมือนเดิม
สิบบาทเหมือนเดิมด่านชัยไม่ขึ้นราคา
เหมือนขนมจีนแม่เจ้าเก่าเขาชะกันเนี่ยเขาขึ้นราคา
ใช่
<laughs> เอาละครับผู้ปกครองต้องการอาจจะถ่ายภาพ
ใจถูกใจกูสู
สบายสบาย
ปีที่แล้วจำได้เวทีอย่างเงี้ยแหละเวทีสมละออนี่เลยครูสุยืนเป็นหมูแดดเดียวอยู่กลางเวที
นะครับปีนี้อากาศดีนะครับก็ ผู้ปกครองก็คงไม่หงุดหงิดเนาะ
ไม่ไม่ไม่
มาอากาศเย็นๆสบายๆ
เอาคล้องคอไว้ลูกคล้องคอไว้คล้องคอไว้
ของคอมันนะใครเยอะนี่ถือว่าครั้งเดียวนะครับมีครั้งเดียว
ค่ะ